สวัสดีครับ เรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อกับครูอุดรสอนOnline วันนี้นะครับจะมาแนะนำทุกๆท่านนะครับ ทำ ฉากหลังนะครับ เพิ่มเติมฉากหลัง ให้เต็มเฟรมนะครับ ให้เต็ม landscape นะครับในรูปภาพ เพราะว่า บางครั้งนะครับ เวลาเรา ถ่ายภาพเสร็จแล้วนะครับ เรานำมาลง นะครับ ใน PowerPoint นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างรูปภาพรูปนี้ครับ นี่นะครับ เวลาเรา แทรกรูปภาพเข้ามาแล้วนะครับ ภาพมันไม่เต็มไม่เต็มเฟรมนะครับ แบบนี้มันก็จะเหลือพื้นที่สีขาวตรงนี้นะครับ นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมมีวิธีการแนะนำ การใช้ เอ ไอ ในการสร้างฉากหลังตัวนี้ครับ เพิ่มเติมให้เต็มเฟรมนะครับ เพื่อเราไม่ต้องไปขยายรูปภาพ ไม่ต้องไปยืดรูปภาพออกนะครับเพราะยืดรูปภาพออก สัดส่วนรูป ร่างของรูปภาพก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ขยายออกซ้ายขวา รูปก็อาจจะอ้วนขึ้นนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ นี่นะครับทำแล้วให้เต็มเฟรมนะครับ สังเกตดูนะครับ ตรงนี้เป็นสีขาวนะครับ สีขาว เมื่อทำให้เต็มเฟรมแล้วนะครับ แบบนี้ครับ ก็จะมี คนมาเพิ่มเข้าอย่างนี้นะครับ เหมือนมีเด็กผู้หญิงคนนี้มาเพิ่มเข้า นะครับ จากเดิมเป็นแบบนี้ครับ เราเพิ่มฉากหลังเข้าไปนะครับ นี่ครับ ภาพก็จะเต็มแบบนี้ครับ แล้วก็มีรูปผู้หญิงนะครับ นี่คือใช้ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ในการ สร้างครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เรา เข้าไปที่เว็บไซต์ เว็บไซต์นี้ครับ ชื่อว่า clipdrop นะครับ clipdrop นะครับ C L I P D R O P นะครับ เดี๋ยวผมจะ แชร์ลิงก์นี้นะครับ ลิงก์เว็บไซต์นี้นะครับ ไว้ใต้ คลิปวิดีโอนะครับ ใต้คลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับ ก็ สามารถที่จะไปคลิกแล้วก็เข้าไปสร้างได้เลยนะครับ เมื่อเราเปิดคลิปตรงนี้ขึ้นมานะครับ เว็บไซต์นี้ขึ้นมาครับ clipdrop นะครับ มาตรงนี้แล้วเราก็คลิกเข้าไปนะครับ clipdrop ครับ ตรงนี้ครับ เราเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ clipdrop นะครับ C L I P D R O P นะครับ clipdrop นะครับ ก็จะมาที่หน้านี้แล้วเราก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ clipdrop ครับ คลิก เข้าไปเลยนะครับเว็บก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราเลื่อนลงไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ มาตรงนี้ครับ uncrop ครับ นี่ครับ uncrop uncrop นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ มันก็จะมีรูปให้เราดูนะครับแรกๆก็จะมีรูปเล็กๆนะครับ พอเราเอาเมาส์มาชี้นะครับ มันก็จะขยายใหญ่แบบนี้นะครับ เมื่อได้แล้วครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ uncrop เลยครับ คลิกนะครับ เข้ามาที่หน้านี้ครับ ก็จะมาเห็นคลิก place or drop นะครับ ก็คือเราไปเลือกรูปภาพที่เราจะสร้างฉากหลังให้เต็มนะครับ เราก็คลิกนะครับ คลิกตรงนี้ครับ คลิก จากนั้นครับเราก็ไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการเพิ่มเข้ามานะครับ อย่างเช่น ลอง ตรงนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับ เราเอารูป เด็กคนเดียวนี่ลองดูนะครับ ยืนอยู่คนเดียวครับ คลิกเลือกเอารูปนี้นะครับ Open เข้ามาครับ นี่ครับ มันก็จะมีส่วนที่ ยังไม่เต็มนะครับ ซ้ายและขวาเนี่ยนะครับ ยังไม่เต็มนะครับ ยังไม่เต็มเฟรม เรา ลองดูซิว่าเราจะเพิ่มฉาก หรือเพิ่มเพื่อนมาให้คนนี้ยังไงครับ เราก็มาคลิกที่ next ครับ next รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ฉากที่เพิ่มเข้ามานะครับ จากไม่เต็มเพิ่มเข้ามาให้เต็ม อันนี้เพิ่มฉากนะครับ เพิ่มให้เต็มนะครับ นี่ครับ จากที่ตรงนี้ ว่างนะครับ ว่างเปล่าไม่มีคนนะครับ นี่ครับเขาก็จะจัดฉากมาให้เรานะครับ มี มีคนเพิ่มเข้ามาแบบนี้ครับ ครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ นี่มีคนเพิ่มเข้ามาครับ หรือ เราลอง เลือกไปอีกก็ได้นะครับ คลิกที่ลูกศร ถัดไปนะครับ ครับ โอเคนะครับ นี่คือ เราเพิ่มฉากนะครับ ถ้าเราลองเปลี่ยนดูบ้างอ่า มีคนเดียวเพื่อนมายังไม่พอ ลองไปหา รูปที่ มีหลายคนอ่ะ คลิกนะครับที่ Undrop นะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพเข้ามา สมมุติเอาภาพ เอาภาพไหนดี ภาพ เอาเอาภาพตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดเจนครับ เอาภาพตัวอย่างคลิกครับ มีเด็กสองคนนะครับ Open เข้ามาครับ นี่นะครับ มันก็จะเหลือส่วนที่ยังไม่มีรูปนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะขยายก็กลัวภาพจะเปลี่ยนไปนะครับ ขนาดภาพจะเปลี่ยนไป เราจะเพิ่มส่วนนี้นะครับ ส่วนที่ยังไม่ยังที่เป็นว่างเปล่านะครับ เราก็ next ก็รอให้ เอ ไอ ค้นหานะครับ ประมวลผลนะครับ สร้างรูปภาพเพิ่มเติมให้เราครับ อ่า มาแล้วครับ นี่ครับ จากภาพเดิมมีเด็กคนนี้นั่งอยู่คนเดียวครับ นี่ใส่เสื้อสีแดงนะครับ ก็จะมีภาพเด็กคนนี้เพิ่มเข้ามาอีกครับ นะครับ หรือยังไม่พอใจเลือกครับ นี่เด็กคนนี้ครับ หรือเอาเป็นเด็กไปนั่งอยู่ด้วยกัน นี่แบบนี้ครับ โอเคนะครับ เป็นการเพิ่มฉากหลังเข้ามานะครับ จากฉากที่มีนิดเดียว ไม่เต็มเฟรมนะครับ เราก็เพิ่มฉากเข้ามาได้ เราอยากได้ภาพไหนนะครับ เราเมื่อเราพอใจแล้วครับ เราก็เลือกนะครับ อย่างเช่นผมเอาฉากนี้ครับ มีเด็กเข้ามาจากสองคนนะครับ กลายเป็นสามคน สี่คนเข้ามาแบบนี้ครับ เมื่อได้แล้วครับ เราก็มาที่ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดตรงนี้ครับ คลิกดาวน์โหลด รูปภาพนะครับ ก็จะเต็มเฟรมให้เรานะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วตรงนี้ครับ เป็นภาพ เจ พี จี ครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับนี่คือ การใช้ เอ ไอ สร้างฉากหลังนะครับ จากฉากหลังที่ว่างเปล่าแบบนี้ให้เต็มแบบนี้ครับ เวลาเราสร้างสื่อการสอนด้วย PowerPoint นะครับ หรือ Canva เราจะต้องการที่จะทำให้ภาพนั้นเต็มนะครับ เราก็สามารถใช้ เอ ไอ ในการสร้างนะครับ ด้วย เอ ไอ ที่มีชื่อว่า clipdrop นะครับ clipdrop สามารถสร้างรูปภาพได้ดังที่เราต้องการเลยนะครับสำหรับครูอุดรสอนOnlineวันนี้นะครับ ก็ขอแนะนำการสร้างฉากหลังรูปภาพนะครับ ให้กับทุกๆท่านนะครับ ให้กับคุณครูนำไปใช้ในการสร้างสื่อการสอนให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ได้อย่างน่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ